นักศึกษาเรามาต่อกันเนาะในระบบใบสำคัญนะคะ เราเรียนไว้แล้วเรื่องว่าเรื่องทะเบียนการจ่ายเช็ค ทะเบียนใบสำคัญ และการทำใบสำคัญค้าและเงินสดย่อยเนาะต่อมาดูหัวข้อนี้ลูกคือหัวข้อคือการจ่ายเงินเดือนและค่าแรงพนักงาน ในการจ่ายเงินเดือนและค่าแรงพนักงานนะลูกนะ ว่าจะเป็นเราจะต้องเลยลูกอาจจะต้องหักจากรายเงินได้ของพนักงาน เช่นไรลูกมีภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย และเงินประกันสังคม ซึ่งที่ต้องนำส่งกรมสรรพากรและสำนักงานประกันสังคม ดังนั้นในการทำใบสำคัญนี้จะต้องมีทั้งผู้รับเงินนะคะ ผู้รับเงินนี้ การทำใบสำคัญนี้จะทำขึ้นมีผู้รับเงินคือ ขึ้นมา3ฉบับ ในฉบับแรกเราต้องจ่ายให้แก่พนักงานหรือค่าแรงนะคะ ฉบับที่2จ่ายให้กรมสรรพากร ฉบับที่3คือจ่ายให้สำนักงานประกันสังคม แล้วนำทั้ง3ฉบับนี้มาบันทึกบัญชีนะลูกในทะเบียนใบสำคัญและทะเบียนการจ่ายเช็คต่อไป เรามาดูในการทะเบียนการจ่าย ในใบสำคัญนะลูกนะ เราจะบันทึกบัญชีไว้ยังไง ฉบับแรกนะคะ ฉบับแรกนะสำหรับจ่ายเงินเดือนพนักงานนะคะ คือ1คือเราต้องเดบิตเงินเดือนและเดบิตค่าแรงและเครดิตในโลกใบสำคัญจ่ายจำไว้นะ อันดับแรกใบสำคัญจ่ายนะคะ เราต้องเดบิตเงินเดือน เดบิตค่าแรงและ เครดิตใบสำคัญจ่ายนะคะ ต่อมาอันที่2ในฉบับที่2นะในใบสำคัญจ่ายฉบับที่2แล้วลูกนะสำหรับกรมสรรพากรสำหรับกรมสรรพากรจำนวนต้องเท่ากับภาษีหักหน้าที่จ่ายที่ต้องนำส่งนะคะ ต้อง ยอดนะลูกยอดต้องเท่ากับภาษีหักหน้าที่จ่ายที่เรานำส่งกรมสรรพากรนะเราเดบิตเหมือนเดิมเลยคือเดบิตอะไรคะเดบิตเงินเดือนเดบิตค่าแรงและเครดิตอะไรคะ ใบสำคัญจ่ายเห็นไหมคะดังนั้นในขั้นตอนแรกกับขั้นตอนที่2ใช่ไหมคะบันทึกเหมือนกันนะคะแต่หนูดูดีนะคะบันทึกเหมือนกันเนาะแต่ ข้อสังเกตว่ากรณีที่กิจการออกค่าภาษีให้กับพนักงานนะคะจะเดบิต โดยอะไรคะเป็นอะไรคะเป็นภาษีเงินได้นะคะถ้ากิจการออกภาษีให้กับพนักงานเราจะบันทึกคำว่าภาษีเงินได้นะคะต่อมาในฉบับที่3ในฉบับที่3ที่เราจ่ายให้ประกันสังคมก็ต้องเท่ากับจำนวนที่เราส่งประกันสังคมนะคะดังนั้น เราจะเดบิตอะไรคะเดบิตเงินเดือนเดบิตค่าแรงและเดบิตเงินประกันสมทบจ่ายสมทบและเครดิตใบสำคัญจ่ายนะคะอันนี้คือทะเบียนใบสำคัญทั้ง3ฉบับนะคะหนูดูนะในขั้นตอนที่1ที่2จะบันทึกเหมือนกัน ตอนที่3บันทึกเหมือนกันไหมบันทึกเหมือนกันแต่เพิ่มเติมคือมีอะไรเข้ามาลูกมีเงินสมทบประกันสังคม มีเงินสมทบประกันสังคมเข้ามาเพิ่มเติมแค่นั้นเองในทางด้านเดบิตต่อมาเรามาดูในทะเบียนจ่ายเช็คกันในเมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วในกรณีที่เราต้องจ่ายเราต้องเดบิตเลยคะจากที่ใบสำคัญมันอยู่เครดิตให้เราอยู่ฝั่งไหนคะฝั่งเดบิตกับค่าบัญชีมันซะและเครดิตให้ใส่คำว่าธนาคารหรือเราจ่ายเป็นเงินสดหรือใส่เงินสดก็ได้แล้วแต่เรานะคะดังนั้น เรามาดูตัวอย่างกันตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าในเดือนสิงหาคม 25x5 นะคะ กิจการแห่งหนึ่งมีค่าใช้จ่ายเงินเดือนเท่าไหร่ลูก 100,000 บาทค่าแรง 80,000 บาทภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายเท่าไหร่ 5% และเงินประกันสังคมเท่าไหร่ 3% 3% นะหนูดูนะคะจัดทำใบสำคัญจ่ายในเลขที่ 8-22 ถึง 8-24 จ่ายเช็คที่อะไรคะ 28378 ให้พนักงานจ่ายเงินเดือนและค่าแรงบันทึกกรณีต่างๆอันแรกกรณีแรกคืออะไรลูกกรณีที่พนักงานจ่ายภาษีเองทั้งหมดกรณีที่2กิจการออกภาษีให้พนักงานทั้งหมดกรณีที่3มาลูกนะ กิจการออกภาษีกับพนักงานออกคนละครึ่งดังนั้นเรามาดูกรณีแรกก่อนกรณีแรกที่กิจการ กรณีแรกที่พนักงานออกภาษีเองทั้งหมดเดี๋ยวดูนะคะในฉบับแรกของพนักงานและคนงานเราต้องเดบิตเลยคะเดบิต เดบิตอันนี้อะไรลูก หักค่าใช้จ่ายถามว่า 92,000 มาจากไหน 92,000 มาจากไหนหนูดูนะคะหนูดูนะ 92,000 นะคะคือเอามาจาก เงินเดือนหนูเงินเดือนก่อนนะ เงินเดือนคูณ100,000คูณ ได้มาจากไหนคะเงินเดือนคือหนูต้องเอา100,000ตั้ง100,000ตั้งก่อน100,000ตั้งนะคะ คูณกับอะไรลูกคูณกับ 5% ก่อน5% เท่ากับเท่าไหร่100,000คูณ 5% เท่ากับ 5,000 5,000 และ100,000ตั้งอีกทีนึงคือเป็นเงินอะไรสมทบกองทุนประกันสังคมเท่าไหร่คะเท่ากับ 3,000 3,000 หนูเอาตรงนี้บวกกันได้เท่าไหร่คะ 8,000 8,000 ดังนั้นหนูเอา 8,000 ตัวนี้เอา 100,000 ลบ 8,000 ก็จะเหลือ 92,000 อันนี้นะคะมาจากตรงนี้เนาะดูดีๆนะคะต่อมาดูค่าแรงค่าแรงก็ทำเหมือนกันคือเอา 80,000 ตั้ง คูณด้วย 5% 80,000 ตั้งคูณด้วย 5% ก็ได้ 4,000 4,000 ต่อมา 80,000 ตั้งเหมือนเดิม คูณด้วย 3% ก็จะได้ 2,400 บาท ดังนั้นหนูเอา 2 ตัวนี้บวกกันก็จะได้ 6,400 บาท หนูเอา 6,400 บาทเนี้ยลบกับ 80,000 สิ ลบกับ 80,000 6,000 80,000 ลบ 6,400 ก็จะได้ 80,000 ลบ 6,400 ก็จะได้เท่าไหร่คะ 73600 ได้เท่ากันไหมคะเสร็จแล้วหนูก็จะได้คะเดบิตเงินเดือนนะคะด้วยยอด 92,000 และ เดบิตค่าแรงด้วยยอด 73,600 และเครดิตใบสำคัญจ่ายเอา2ตัวนี้บวกกันก็จะได้ใบสำคัญจะได้ 165,600 บาทนะคะต่อมาเรามาดูในกรณีที่ อันนี้เป็นกรณี ที่1นะคะในฉบับที่2เห็นไหมในฉบับที่2ที่ส่งให้กับกรมสรรพากรเห็นไหมคะกรมสรรพากรเนาะเกือบ4%หนูดูที่หนูคิดไว้เงินเดือนกี่เปอร์เซ็นต์ 5% ใช่ไหมคะหนูคิดไว้เท่าไหร่ ของกรมสรรพากรคือ 5,000 หนูเอามาใส่เลย 5,000 5,000 นี้คือมาจากเอา 100,000 เขียนให้อีกทีนึงคูณ 5% แล้วค่าแรงที่คือเอา 80,000 คูณเท่าไหร่ 5% ก็จะได้ 4,000 ก็จะได้2ตัว 900 ก็จะเดบิตเงินเดือน 5,000 เดบิตค่าแรง 4,000 และเครดิตใบสำคัญจ่าย 9,000 ต่อมาเงินประกันสังคมล่ะเดี๋ยวดูมาจากไหนคือเอา 100,000 ตั้ง เหมือนเดิมคูณด้วย 3% ก็จะได้ 3,000 และเอา 80,000 ตั้ง คูณด้วยกี่เปอร์เซ็นต์คะ 3% เหมือนเดิมก็จะได้ 2,400 และเงินสมทบประกันสังคมมาจากไหนคือเอา2ตัวนี้บวกกันถึงจะได้ ตัวนี้ลูก และหนูต้องเครดิตนะคะเครดิตใบสำคัญ จ่ายด้วยยอด 10,800 บาทโอเคนะคะต่อมา และนี้หนูก็มาทำทะเบียนใบสำคัญเหมือนเดิมทำทะเบียนใบสำคัญเหมือนเดิมนะคะมาทำเหมือนเดิมนะเดี๋ยวดูนะทำเหมือนเดิมเลยคือเลขที่ใบสำคัญ นะคะเลขที่ใบสำคัญนะคะหนูดูนะคะ ใบสำคัญอันแรกคือวันที่1ไม่มีอะไรดูวันที่31เลขที่8-22จ่ายเงินเดือนให้กับ ผู้รับเงินคือพนักงานจ่ายเงินเดือนและค่าแรงงานนะคะและอธิบายคือจ่ายเงินเดือนและค่าแรงงานวันที่อะไหร31นะวันที่31นะ เลขที่เช็คเท่าไหร่คะ283 378นะคะและเครดิตอะไรคะยอดเท่าไหร่คะ 165,600 นะคะและหนูฝั่งตรงนี้เงินเดือนหนูก็ใส่เลยได้ 9,200 92,000 นะคะ 92,000 นะต่อมาแล้วก็ค่าแรงก็ 7,000 อะไรคะ 73,600 นะคะช่องเลขที่บัญชีตรงนี้ให้หนูใส่ตามหมวดบัญชีเลยใส่ตามหมวดบัญชี ใส่ตามหมวดบัญชีเลยนะคะช่องเลขที่บัญชีนี้นะคะต่อมาอันที่สองที่เราจ่ายฉบับที่เราจ่ายกรมสรรพากรใช่ไหมคะลูกจ่ายกรมสรรพากรแล้วก็อะไรคะผู้รับเงินคือกรมสรรพากรอธิบายรายการคือภาษีเงินได้หักณที่จ่ายเท่าไหร่คะ 9,000 บาทแล้วก็จ่ายอะไรคะเป็นค่าแรงงาน กับเงินเดือนเหมือนเดิมเท่าไหร่ 5,000 กับ 4,000 ทีนี้มาดู ใบสำคัญที่ 8-24 คือจ่ายสำนักงานประกันสังคมจ่ายค่าอะไรเงินประกันสังคมค้างจ่ายด้วยยอด 10,800 บาทผมก็คิดเลยค่ะมีเงินเดือนค่าแรงและ เงินสมทบเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่ลูก 3,000 และประกันสังคมเท่าไหร่ไอ้ค่าแรงเท่าไหร่ 2,400 แล้วค่าคม 5,400 อันนี้คือทะเบียนใบสำคัญต่อมาเรามาดูทะเบียนการจ่ายเช็คหนูดูเลยทะเบียนการจ่ายเช็คนะคะหนูดูเลยนะว่าณวันที่แรก ดูนะณวันที่แรกที่หนูนำมานะคะ ไม่มีอะไรวันที่31เท่าไหร่คะ31หนูจ่ายที่ไหร่82378จ่ายค่าอะไรลูกเงินเดือนพนักงานมาเท่าไหร่ 8-22 และกี่บาทลูก 165,600 และจ่ายช่องไหนธนาคารโอเคเนาะ สิ้นสุดกันแล้วในกรณีที่1นะคะเสร็จแล้วแล้วเจอต่อไปในกรณีที่2ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้พอเห็นก่อนเนาะเดี๋ยวไปพักกลางวันก่อนนะลูกนะพักดื่มน้ำเรียบร้อยนะคะแล้วเราเจอกันในคลิปต่อๆไป